กล้วยด่างเงินล้านนะครับวันนี้สินแสอ้อและก็ลุงตุ้ยนกสปอร์ตนะครับจะไปหาความรู้มาให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับว่ากล้วยที่มองเห็นกันกล้วยด่างนะครับเขาเล่นหากันอย่างไรแล้วทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้แล้วที่สำคัญไปดูเลยนะครับกระแสแรงสุดๆนะครับแดงอินโด ขึ้นชื่อว่าแดงแล้วแล้วเขาจะดูกันอย่างไรไปดูกันนะครับวันนี้มีคำตอบนะครับว่าลวดลายที่ขึ้นบนใบนั้นน่ะเขาเรียกกันว่าอะไรแล้วทำไมกันถึงแพงระดับเงินล้านได้ขนาดนี้ไปชมกันเลย
ต้นนี้เป็นแดงอินโดครับ
แดงอินโดนะ
ใช่ครับ
ดูไง
เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสีแดงแหละครับ
อืมแต่สวยนะสวยแค่นั้นแรกก็สวยแล้วล่ะ
ครับ อันนี้เป็นหน่อชำครับลุงตุ้ยก็อายุเขาประมาณ3 เดือนครับ
อืม
ต้นนี้3 เดือนครับแยกชำได้2 อาทิตย์
คือหลังจากแยกชำจากแม่มา
ใช่ครับ
เออสวยดีแล้วอ่ะ
มีหน่อแล้วนะครับใต้ดิน
อืม
อ๋อมีหน่อแล้ว
ใช่ครับมีหน่อแล้ว
อ๋อชำมา3 เดือนก็มีหน่อละ
ครับ
อืมเออบัณฑิตเนี่ยผมอยากรู้เลยเนี่ยที่เขาเล่นกันเนี่ยมันมีทั้งแดง อย่างผมไม่ใช่คนเล่นนะผมก็ไม่รู้ความแตกต่างเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าระหว่างต้นนี้กับต้นนี้มันแดงเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ที่ผมดูคือแดงเหมือนเหมือนกันเลยนะ
ครับ
เนี่ย มันจะมีความ แพงราคาที่มันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ แดงอินโดนี่ส่วนใหญ่เขาจะมาดูกันที่ลายอีกทีหนึ่งครับรายละเอียดที่ใบ
อืม
ครับรายละเอียดที่ใบถ้า
เอารายละเอียดอยู่ตรงใบเหรอแล้วเขาดูกันอย่างไรนะครับความแตกต่างถูกแล้วแพงแล้วมันมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับคุณบัณฑิต
อายุลายพายุ
เอาอะไรธรรมดาก่อน
เอาอย่างไรธรรมดานี่ครับราคา
ลายธรรมดาต้นนี้ผมตั้งไว้150,000ครับ
ลายธรรมดานี่ 150,000นะ
150,000
150,000 ครับ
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 จะมีหน่อเล็กติดอยู่ใต้ดิน2 หน่อครับ
เออ
ไอข้อมูลพวกนี้คือเราจะดูตอนขุดนะ
ครับ
ครับ
ขุดมาชำนะครับ
และอย่างพอเป็นลาย พายุ
ถ้าเทียบกับลายพายุต้นนี้
เนี่ยต้นพอๆกันเลย
ยกเข่งนะครับยกทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ เออเออ
ต้นนี้เปิดไว้ล้านหนึ่งครับ
เห็นไหมครับ
1 ล้าน
1 ล้านบาท
150,000กับ1 ล้านครับ
ครับ
ต่างกันจริงๆเนาะ
นี่ครับ1 ล้านบาท
ต่างกัน ที่ลายครับพี่ออ
ครับ
ยกเข่งไปเลยนะครับต้นนี้1 ล้านบาทนะครับ1 ล้านบาทถ้วนๆเอาแล้วลายต่อไปล่ะจะราคาเท่าไหร่ไปดูกันต่อเลย
ถ้าอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับเรียกลายเม็ดฝนครับลายที่เป็นเม็ดเขียวๆเนี่ยมันจะไม่เยอะไม่หนาแน่นเป็นประปรายครับประปรายไปทั่วใบ
อืม
ครับอันนี้เขาเรียกลายเม็ดฝน
ครับแล้วต้นนี้ล่ะครับ
และ อีกตัวหนึ่งถ้าเทียบกับต้นนี้ครับต้นนี้จะเป็นลายพายุครับ ลายพายุก็คือไอ้พวกเม็ดเขียวๆเนี่ยครับเป็นเส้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 นเนี่ยจะหนาแน่นไปทั้งใบเลยครับหนาแน่นทั่วใบเลยครับอันนี้เขาเรียกลายพายุ
อืม เออ มันแตกต่างกันจริงๆนะ
อันนี้ราคาจะ <laughs> ราคาค่อนข้างแรงครับตลาดตอนนี้ตลาดกำลังนิยมเลย
อ๋อ ครับ
เป็นไงครับระหว่างลายพายุกับลายเม็ดฝนนะครับ
อันนี้ไม้ยังเล็กอยู่ลายเขากำลังไม่จัดจ้านเท่าไหร่
อืม ครับ เออ
ต้นนี้อันนี้ปิดไปแล้วครับมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว
ใช่ครับ
เห็นไหม
ต้นนี้เปิดต้นนี้ขายไป150,000เหมือนกันครับพี่อ้อครับ
เอออืม
ครับ
ครับ
โอ้
แสดงว่าต้นเนี้ย อนาคตมันไกลนะเขาถึงซื้อเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเขาเห็นต้นแม่ให้เทียบเคียงใช่ครับแค่
เขาเคยเห็นแล้วใช่ไหมอืมอันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
ลายอันนี้ยกในร้านหนึ่งครับ
เออล้านหนึ่งได้เท่าไหร่นะ
150,000
เออโอ้โหมันต่างกันเยอะเลยอ่ะ
อันนี้140,000
อย่างไรกันบ้างครับแดงอินโดนะครับต้นราคาเป็นล้านนะครับได้ชมกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ต้นกล้วยชนิดอื่นกันบ้างนะครับคุณบัณฑิตเราก็เลี้ยงไว้หลายชนิดนะครับตอนนี้นกหงส์หยกที่เรียกว่ารักนักหนานะครับตอนนี้ ปล่อยออกหมดแล้วนะครับมาปลูกต้นกล้วยอย่างเดียวเลยนะครับไปดูกันต่อเลยนะครับ
นี่คือวาคอมใช่ไหมนี่คือใหญ่ใหญ่สุดของเขาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับไม่เกินนี้ครับ เนี่ยครับสูงสุด
อืม
ถ้าเทียบกับเราแล้วก็ประมาณ เต็มที่ไม่เกิน2.50 เมตรครับ
โอ้
อันนี้ถึงยอดใบเลยนะครับ
นะ
ใช่ครับอันนี้ไซส์โตถือว่าโตเต็มที่แล้วฮะใช่ครับอีกไม่นานเขาก็จะออกเครือ
โตเต็มที่แล้ว จริงๆลูกมันกินได้นะ
ออกเครือออกลูกกินได้ครับเหมือนน้ำว้าบ้านเราทั่วไป
เหมือนกัน เหมือนน้ำว้าบ้านเราเออ
ลูกก็จะลายด้วยนะครับพี่อ้อใช่ครับ
เออเออแปลกจังอ่ะ
ลูกก็จะลายด้วย
แล้วต้นเนี้ยต้นนี้เห็นมันสวยมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เพิ่งเอามาครับพี่
อืม
<laughs> เพิ่งนำเข้าเพิ่งนำเข้า
ต้นนี้สวยจริงๆสวยมากๆเลยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวอธิบายสีสันของ
ลาย
เออ
วาคอมหน่อย
สวยมาก ครับ
เรื่องลาย
คือเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเนาะวาคอมเนี่ยจะ
อืมอืม
ใบหนาใบกลมมนต้นเตี้ยครับต้นไม่สูงมาก
เออ
ถ้าอย่างลายตัวเนี้ยครับถือว่าลายเขาจะเรียกลายเทพได้เลยครับ
เออ
ลาย smooth คือ
อ๋อ
สมมติ balance เยอะมาก
ใช่ balance ระหว่างเขียวกับขาวเนี่ยครับมันจะ
อืม
อ๋อ
สม่ำเสมอครับ
ระหว่างเขียวกับขาวอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ ไม่ใช่ว่าเหลืองไปฝั่งนึงขาวฝั่งนึงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่มันไปเรื่อยๆกับ
อ่าครับ
แล้วต้นนี้ที่ผมเห็นนะ ต้นมันอะ ลำต้นมันสมบูรณ์มากเลยอะ
ครับอ้วนอ้วนใช่ใช่ครับลายลงต้นบวบครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆ ผมว่าเป็นต้นที่สวยมากเลยอะ
อันนี้เพิ่งไปรับมาครับ
ใช่ไหม
<laughs> เพิ่งรับเข้าบ้านมาครับต้นใหม่
โอ้โหแล้วยังมีเจ้าของยังไงตอนเนี้ย
ยังครับยังเพิ่งรับเข้ามา
อืม โอ้โหถ้าคนชอบเห็นอย่างนี้นะแป๊บเดียว
ครับ
สวยจริงๆต้นนี้สวยมาก
อืม
โอ้ต้นนี้ต้องตั้งแม่ยาวๆเลยครับพี่อ้อ
อืม
แล้วเลี้ยงนานนะกว่าจะมันจะออกหน่ออะไรแบบอย่างเงี้ย
เหมาะมากเลย พวกนี้ก็6 ถึง 8 เดือนเหมือนกันนะครับ
อืม
กว่าจะได้ไซส์เนี่ยครับ หน่อมาแทนครับ
อืม แล้วมันออกลูกแล้วเนี่ยพอมันติดเครือเนี่ยมันจะมีเม็ดนะพันธุ์เนี้ย
ว้าเขาไม่มีครับ
ไม่มีอืม
ครับ จะมีเม็ดส่วนใหญ่จะเป็นพวกไอ้ตานีครับ
อืมถ้าตานีมีเม็ดตลอดเนาะ
อ่าครับ
ตานีเป็นด่างก็มีไหม
แต่ก็ไม่ทุกต้นมีครับม
อืมี
ครับด่างเขาสวยด้วยนะไอ้ตานี
แล้วความนิยมล่ะ
ก็พอๆกันครับพอๆกันครับ
พอๆกันนี่อืมครับคุณบัณฑิตต้นเนี้ยทำไมเรียกว่าไอศครีมล่ะ
อันนี้ตามสายพันธุ์เขาเนาะ
ครับ
เป็นน้ำว้าไอศครีมครับอันนี้เป็นกล้วยบ้านเรา
อืม ต้นเวลาโตใหญ่สุด
ปกติกล้วยบ้านเราเลยครับก็2-3 เมตรครับ
อ๋อ2-3 เมตร
ใช่ครับอันนี้หน่อลูกประมาณอายุประมาณ4 เดือนครับ นี่ครับลายใบก็จะเป็นเอกลักษณ์
อืม
ช่วงระหว่างใบอ่อนกลางๆเนี่ยเขาจะออกเหลือง
เออ
แต่พอใบแก่แล้วเนี่ยเขาจะออกเป็นสีขาวครับ
อ๋อ
อันนี้คือไอศครีม
อืม
เนี่ยคุณตู้ดูมีใบอ่อนอีกชุดหนึ่ง
อันนี้ใบอ่อนลาย
นะนี่
ลายยังไม่ขึ้น
เขาจะยังไม่ออกนะครับไอศครีมเนี่ยแปลก
เออ
อ๋อ
พอแทงหลอดกลางใบใหม่ๆนี่จะเป็นเขียวเขียวเขียวทั้งหมดเลยแล้วลายจะมาออกทีหลัง
เออ ครับ นะในวงการเกษตรเขาเรียกใบเพสลาดใช่ไหมอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหมเออ
ครับ ครับผม ครับ
อืม
เนี่ยครับเขามีเสน่ห์นะ
ใช่เออแปลกแปลกแปลก
<laughs> เขามีเสน่ห์ครับเขาแปลกเขามีสามสีเขาในตัวเดียวเขา
อืม อืม นะมีขาวมีเขียวมีเหลือง
ครับใช่แล้วลายเขาค่อนข้างจะ smooth ครับนี่ครับ
อืม
ลายสวยมาก
แต่ก็เป็นกล้วยบ้านเรานี่นะ
ใช่ครับกล้วยบ้านเราเนี่ยครับ
เออคือกล้วยไอศครีม
อันนี้หน่อเล็ก
มันจะเจอได้ที่ไหนนะครับกล้วยแบบนี้
ไอ้ โอ้ส่วนใหญ่
ในป่าป่ะหรือที่ไหน
มันก็มีทั่วไปนะครับลุงตุ้ยก็ส่วนใหญ่ตอนนี้คนก็เก็บมาปลูกหมดแล้ว
อ๋อ
อืมแต่สวยไม่สวยไม่รู้เออ
จะ ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเห็นในเพจแล้วครับตามบ้านตามอะไรคือ
ครับ
อืม
ใช่
ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยใครไม่เปิดเผยเพราะว่าอันตราย
อืมแล้วสนนราคาล่ะ
ต้นนี้ก็ ครึ่งแสนได้ครับ
อืมก็อืมได้อยู่เลยนะเนี่ยอืมได้อยู่เลย
ห้าหกหมื่นห้าหกหมื่นครับประมาณนี้
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
ที่ใบมันเฉาๆนี่ก็คือมันอยู่
โดนแดดครับ
โดนแดดใช
โดนแดดใช่ไหม
ครับ
่
มันโดนแดด
พอตอนเย็นมันก็จะกางออกสมบูรณ์สง่าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ก็จะกลางใบ
แล้วตั้งแต่ขายมานี่ราคาที่แบบขายไปได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดก็จะเป็นต้นนี้แหละครับต้นเนี่ยล้านหนึ่งแล้วส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ที่ขายไปแล้วก็
อืม
มี800,000
อืม
750,000ครับมี500,000
ครับ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เล่นด้วยกันเนาะ
ใช่ครับอยู่ในวงการครับอยู่ในวงการ
เออ ครับ
ครับแต่ถ้าไซส์ที่มัน ซื้อง่ายขายคล่องนี่ก็จะประมาณอยู่แสนปลายๆ
อืม อืม
ครับประมาณ250,000 ในเล้งเนี่ยจะซื้อง่ายขายคล่องครับ
ครับครับ คุณบัณฑิตผมถามเนี่ยความนิยมนะความนิยม
ครับ
คือมีทั้งกล้วยแดงอินโดนะฮะกล้วยว้าค่อมนะ
ครับ
แล้วก็กล้วยตานีด่างถูกไหมเขาเรียกตานีด่างถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับหลากหลายนะครับพี่อ้อ
หลากหลายมากเลยอ่ะ
ฟลอริดงฟลอริดา
ใช่
ครับ
พวกเนี้ยถ้ารักตามความเป็นจริงในบ้านเราตอนเนี้ย
ครับ
ที่มาแบบมาแรงมากเลยแล้วคนอยากหากัน
โอ้เบอร์หนึ่งนี่ต้องให้แดงอินโดเลยครับใช่ครับชั่วโมงนี้
แดงอินโดเลยเนาะ
อืม
ต้องเป็นแดงอินโดเลยครับฮอตมาก
อืม
ครับ
อืม โอ้โหมันเล่นนี่ความละเอียดอ่อนมากเลยอย่างถ้าเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าต่างกันขนาดไหน
ครับ ครับ
เราก็เห็นแบบมันคล้ายๆกันแต่จริงๆเนาะ
ครับ
พอมาเห็นเนี่ยคุณบัณฑิตให้ข้อมูลถือว่าใช้ได้เลยจะได้เป็นความรู้เลยนะเนี่ย
อืม
ครับ
เผยแพร่ไปคนอื่นก็จะอ๋อวิธีการเล่นเขาเล่นกันอย่างนี้นะ
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่รู้นะ
ครับ
ก็ดูก็นี่แดงอินโด
ตอนนี้ยังวงแคบอยู่ครับยังแคบ
ใช่นี่คือกล้วยด่างแค่นั้นเองอ่ะ
ครับ
ครับคุณบัณฑิต ที่ผมเห็นนี่นะคุณปลูกในกระถางอ่ะไม่ต้องใช้ที่เยอะแยะเลยอ่ะ
ครับ
มันสะดวกแต่คนที่อยากจะไม่มีที่เยอะๆนะ
ครับ
ในบ้านในกรุงก็ปลูกได้เลยอ่ะ
ครับ
วัสดุในที่เราปลูกเป็นอะไรเป็นหลักครับวัสดุ
ของผมนี่ก็จะหาจากตลาดไอ้ ร้านร้านขายต้นไม้นะฮะร้านขายดินขายอะไรทั่วไปเนี่ยของผมก็จะใช้ดินใบก้ามปูมูลไส้เดือน
ครับ เออ อืม
อะไรพวกเนี้ยครับมา
อ
mix กันอีกทีหนึ่ง
ืม ครับ
ครับผมแล้วก็ใช้ปลูก
คือ แสดงว่าไม่ได้มีสูตรตายตัวเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีสูตรตายตัวอืม
หลักๆก็จะใช้เป็นดินใบก้ามปูครับแล้วก็มีดินมูลไส้เดือน
ใช่ ครับแล้วก็ดูแลน้ำความชื้นอะไรแค่นี้ง่ายๆไปนะเห็นมีคุมวัสดุอะไรด้วย
เอามา ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมี
เห็นมีทั้งคุมฟางและคุมไอ้ใบก้ามปูด้วยเนาะ
อ่า มี ใบก้ามปูครับ
อืมแล้วปุ๋ยนะครับการให้ปุ๋ย
ปุ๋ยไม่มากครับปุ๋ยไม่มากก็มีปุ๋ยออสโมโคสบ้างขี้วัวแห้ง
ไม่มาก อ๋อ ออสโมโคสคือปุ๋ยละลายช้าใช่ไหมเออก็ดีนะก็เห็นด้วยเหมือนกับพวกกล้วยไม้เขาใช้เลยอ่ะ
ไม่เยอะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ไม่เยอะเลยครับใช้ปุ๋ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เออ เพราะฉะนั้นการให้ปุ๋ยเราเนี่ยดูจาก ความโทรมความสวยของต้นด้วยถูกไหมไม่มีตายตัวเหมือนกัน
ครับไม่มีตายตัวครับ
โอเค ง่ายๆเนาะ
ครับ
ก็เหมือนกล้วยตามบ้านอะนะปลูกเฉยๆทิ้งๆไว้เดี๋ยวมันก็ออกลูกอืม
ครับใช่ครับปลูกใช่ครับหมูปลูกเหมือนกล้วยบ้านเราทั่วไปเลยครับ
แต่เห็นว่ามันเป็นการสร้างอาชีพได้ง่ายๆเลยโดยที่ไม่ต้องไปลงหาที่เยอะแยะอะ
ครับ
ครับ แล้วการเปลี่ยนดินนะครับมีการเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนดินเราจะย้ายจากกระถางอนุบาลนะตั้งแต่เริ่มชำเราลงเข่งใหญ่ได้เลยครับ
เออ แล้วพอเราเข่งใหญ่แล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันแล้วอ๋อ
รอบเดียวจบ จบเลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ง่ายดีอ่ะง่ายดี
เรื่องกล้วยกล้วยแต่ราคาไม่กล้วยนะครับกับสินแสอ้อนะครับคงได้จัดเต็มอีกครั้งนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเรื่องราวดีๆนะครับคนรักกล้วยแล้วก็สายพันธุ์ต้นไม้ด่างนะครับจะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับกดติดตามเลย